อ่อนๆได้อยู่บ่เนาะได้อยู่แต่ว่ามีแนวเจาะเลยแนวเจาะมาพออีกเลยหน่อหนึ่งเอากระสอบไว้เลยก็ตัวนี้กันสองหน่อพอนี่หน่อหนึ่งเอ๊ะเขาได้สองหน่ออยู่ได้สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับสาวละเทิงกับอันบ่าวสิท <laughs> สองคนเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่ามื้อนี้ก็ได้แต่ก็จักสิได้หรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะเฮาก็ไปเบิ่งนำกันว่าได้บ่มื้อนี้ได้หน่อไม้ยังไปหน่อไม้อ่อนๆเลยพี่น้องหน่อเขียวอ่อนขนาดได้หน่อหนึ่งว้าเสียงหักกันเลยเป็นตะมวนขนาดเลยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วหน่อหนึ่งหน่ออ่อนเลยเจออีกแล้วหน่อหนึ่งหน่อหน่อน้อยกะอ่อนอยู่งามงามสองหน่อเลยหน่อน้อยอ่อนๆแกงก็ได้ต้มก็ได้แซ่บเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วหน่อเขียวๆหน่อหนึ่งหน่อยาวๆพี่น้องยาวมาแล้วเราได้สองหน่อเจออีกแล้วหน่อหนึ่งพี่น้องอยู่พี่หน่อหนึ่งนี่ป้าสองหน่อเลยหน่ออ่อนๆเอาไปแกงก็ได้เด้อพอดีเราตำเราแบบว่าเราผ่าเอากระแสบคือกัน หาหน่อละกอหน่อละนอพี่น้อง งามมาเลย อ่อน โอ้เสียงหัก สว่าม่วนแท้ อยู่บอนนี้อยู่ได้หลายอยู่ ได้หาโน ซ้อมไว้ สบายมันจึงบ่หนักเฮา อ่อนๆเลย อ่อนๆ เสียงหัก ยามนี้ก็อยากมืดแล้วหน่อไม้เนี่ยพี่น้อง ยาวเลยหมดยามฤดูกาลแล้ว เริ่มอยากอึดแล้วอันนี้เฮาหาอันนี้เฮาก็ยับต้มเห็ดหน่อไม้ดองกิน สบาย ปีหน้า มาพออีกเลย หน่อหนึ่ง เฮาก็ซ้อมไว้เลย สบายมันบ่หนักใส่กระตา พออีกแล้วหน่อหนึ่ง เสียงหัก นอนอ่อนขาวๆเลย ได้อยู่บ่เนาะ ได้อยู่แต่ว่า มีแนวเจาะเลย แนวเจาะ เฮ้ยแต่สิ ก็ตัวนี้กันสองหน่อพอ นี่ มีหน่อหนึ่ง เอ๊ะเขาได้สองหน่ออยู่ได้ อืมก็ตัวนี้ก็ได้แต่หน่อเดียว หน่อพอดีแกงเลย เห็นก่อนแล้วเนาะพี่น้อง เห็นกะคือว่าแหละ มันบ่หลายปานใด หมดยามหมดฤดูกาลของมันแหละ หากะยากยาก หาหน่อไม้มันก็หมดเลย เขาก็ย่างเลาะ เลาะแถวไห่เขา นะ เห็นแล้ว หน่อหนึ่ง หน่อบักใหญ่เลย ได้แล้ว เข้าป่าไปนี่เลยเนาะ พออีกแล้วกอดตัวนี้ ได้หน่อหนึ่ง หน่ออ่อนๆเลยอ้าวนี่หน่อหนึ่งนี่ พอดีสองหน่อเลย พออีกแล้ว หน่อหนึ่ง หน่อก็ยากยากเนาะเอ้ยหา หน่อไม้ เริ่มบ่มีเลย เพื่อสิได้หน่อหนึ่งก็ ย่างจักเท่าไรอันนั้นแหละจักเท่าไรวิ เห็นอีกหน่อหนึ่ง ถึงสามกอหน่อหนึ่งเด็ด พออีกแล้วหน่อหนึ่ง หน่อก็งามๆหนึ่ง อ่อนๆยามนี้ เพราะว่าถือพ้นแน่พ้นตกมันก็เฮ็ดให้อ่อน เห็นอีกแล้ว กอตัวนี้สองหน่อผู้ใด เห็นกอละหน่อกอละสองหน่อเห็นบ่หลาย ยามนี้ อันนี้ก็หลายเติบเลยสองหน่อ อ๋อ อ่อนอะไร บ่ได้ดอกเนาะตัวนี้ ได้สองหน่อ หน่อขาวๆเลย โอ้ตัวนี้ ขาวๆอ่อนๆ อ๋อ หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่กอตัวนี้ นี่ ยาวๆหนึ่ง นี่ นี่เห็นบ่ ใหญ่อะไรได้ กอตัวนี้ เอาได้หน่อหนึ่ง หน่อบักใหญ่เลย อ่านี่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 ยาวนี่ ยาวหน่อนึงนี่ ยาวหมดเลย นี่ ได้ได้ยาวเลย กะเอาได้อยู่ นี่ เอาเห็ดดอง ยาวนี่แห้งคัก สำนี อ๋อ หน่อตัวนี้หน่อบักใหญ่เลย อ๋อ ยาวแล้ว แต่เสียดายเด้ นี่ งามงาม